สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่เรื่องของการจัดการข้อมูลและสารสนเทศนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องแรกกันเลยนะครับ ที่เราจะต้องเรียนในวิชาวิทยาการคำนวณม สาม นะครับอ่าเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะครับ ก็มีข้อมูลมีสารสนเทศอยู่มากมายนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยครับ มันมี อยู่ในทุกที่เลยนะครับ รอบตัวเรา เช่น ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูล ทางการแพทย์ ข้อมูลเกี่ยวกับการจราจร ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ เพราะฉะนั้นทุกที่ครับ ทุก ทุกที่ที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยครับ ล้วนเป็นข้อมูลทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ เราจะเอาข้อมูลเนี่ยครับมาใช้ประโยชน์ได้ยังไง นะครับ หรือเอามาใช้ประโยชน์ได้ ขนาดไหนนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้อง คิดกันนะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าหากเราเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ มันก็อาจจะทำให้เรา อำนวยความสะดวกเรา หรือทำให้ชีวิตเราเนี่ยครับมันดียิ่งขึ้น ได้รายได้ยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าตรงข้ามครับ อ่า เราพลาดโอกาสตรงนั้นไปนะครับ อ่า อาจจะทำให้เราหลุด เรา เราอาจจะพลาดโอกาสที่เราจะได้ทำรายได้หรือว่า อ่า ถ้าเป็นการจราจรก็อาจจะ ไปไม่ทันโรงเรียนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เราจะจัดการข้อมูลอย่างไรนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามารู้จักกับคำว่าข้อมูลก่อนนะครับ ข้อมูลคือสิ่งที่เราเก็บรวบรวมมานะครับ ซึ่งตั้งแต่อดีตก็มีการเก็บข้อมูลนี่แหละ แต่ว่ามักจะเป็นการเก็บข้อมูลในรูปแบบของอะไร ของอะไรครับ ของกระดาษ ถูกไหม อ่า การ การ การเก็บกระดาษเนี่ยครับ เป็นไงอ่ะ เก็บเยอะเข้าเยอะเข้า อ่า จะเก็บไว้ที่ไหน ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการที่เราจะต้องหาที่เก็บ อ่า ต้องมีการ ต้องมีการจัดระเบียบให้ดีเพื่อที่ว่าจะได้สืบค้นได้นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เยอะนะครับ อ่ะ ในปัจจุบันนะครับก็มีการ เปลี่ยนแปลงรูปแบบของข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลในรูปแบบของดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยครับมันก็จะถูกเก็บอยู่ในคอมพิวเตอร์ ถูกเก็บอยู่ในฮาร์ดดิสก์ ถูกไหมอ่า จากอย่างรูปร่างนี้เลยนะครับ ก็จะมีการเก็บใน Data Center นะครับ Data Center นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นข้อมูลในรูปแบบของดิจิทัลนะครับ ทำให้พื้นที่ในการเก็บก็ไม่เยอะนะครับ แถม เวลาจะค้นหาจะสืบค้นง่ายยิ่งขึ้น ถูกไหมครับ แค่ search คำสำคัญก็อาจจะค้นเจอเลยนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงไปของข้อมูลนะครับ อ่ะ อีกประเด็นหนึ่งครับ อีกประเด็นหนึ่งเนาะ อ่ะ หลายๆคนนะครับอาจจะ อาจจะไม่ไม่ไม่เจอโมเมนต์แบบนี้แล้วนะครับก็คือสมมุติในอดีตครับ อ่าเราอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ถูกไหมพ่อแม่ผู้ปกครองเราทำยังไงครับ อ่า ก็ต้องไปซื้อแผนที่ทางหลวงถูกไหมด้านซ้ายเนี่ยนะต้องไปซื้อแผนที่นะครับแล้วก็ดูว่าปลายทางเราคือจังหวัดอะไรอ่ามีถนนเยอะแยะมากเส้นไหนถึงผ่านนะครับแล้วไปให้ถูกเส้นทางนะครับอ่ะทุกวันนี้เป็นไงครับ ยังเห็นแผนที่ทางหลวงแบบนี้ไหม ไม่แล้วถูกไหมเพราะว่าเรามีแอปพลิเคชันช่วยอำนวยความสะดวกถูกไหมอ่ะอยากจะค้นไปปลายทางอะไรนะครับอ่ะเข้า Google Map หรือเข้า จี พี เอส เลยนะครับค้นปลายทางนะครับอ่า จี พี เอส Google Map ก็จะค้นหาเส้นทางที่ที่เราไปแล้วก็จะทำให้เร็วทำให้ไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็รถติดน้อยสุดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ที่ไอ้ Google Map หรือว่าไอ้อะไรเนี่ย จี พี เอส เนี่ยครับมัน มันมันเอามาประมวลผลให้เราได้เนี่ยแสดงว่าก็ต้องมีข้อมูลถูกต้องไหม อ่าต้องมีการเก็บข้อมูลให้เป็นระเบียบถูกไหมอ่าจะได้เอามาสืบค้นเอาประมวลผลสิ่งที่ต้องการได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอ่าเห็นไหมยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับข้อมูลถูกเปลี่ยนเป็นแบบดิจิตอลมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับข้อมูลเนาะอย่างที่ครูบอกไปมันคือสิ่งรอบตัวพวกเรา นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อมูลนะครับมันหมายถึงข้อเท็จจริงนะครับครูย้ำว่าเป็นข้อเท็จจริงนะ เป็นข้อเท็จจริงนะครับซึ่งอยู่ในรูปแบบต่างๆเนาะอ่าแบบไหนก็ได้เนาะอ่า อ่าแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องนำเอามันเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในเรื่องต่างๆได้ นะครับอ่าโอเคนะอันนี้คือนิยามของคำว่าข้อมูลหรือ Data นะครับ อ่ะทีนี้ หลังจากรู้จัก นิยามของข้อมูลแล้วนะครับ การจะเอาข้อมูลเนี่ยครับไป ไปใช้ประโยชน์หรือไปทำให้มันได้ รายได้มากขึ้นเนี่ยครับเราก็ต้องมีการจัดการนะครับต้องมีการจัดการหรือการจัดกระทำข้อมูลเนี่ยให้มันอยู่ในรูปแบบที่เราต้องการ นะครับเราต้องการก็คือถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่เราเก็บข้อมูลมันมานะครับเราก็ต้องมีกระบวนการจัดการข้อมูลนะครับซึ่ง มีทั้งหมดหกขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือการนิยามปัญหา นะครับนิยามปัญหานะครับขั้นตอนที่สองคือการวิเคราะห์ปัญหา นะครับสามการรวบรวมข้อมูล นะครับสี่การจัดเตรียมข้อมูล ห้าการประมวลผลข้อมูลและหกการนำเสนอข้อมูล นะครับ ทั้ง หก ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันทีละขั้นนะครับ แต่แต่นะครับให้นักเรียนสังเกตเนาะในแต่ละขั้นตอนเป็นไงครับ มีลูกศรเชื่อมต่อหากันทีละขั้น จากบนลงล่าง นะครับ จากบนลงล่างเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของลูกศรอันนี้หมายความว่าอะไรครับ อ่าจะต้องทำขั้นหนึ่งเสร็จแล้วไปขั้นสองถูกไหมขั้นสองเสร็จไปขั้นสาม สามไปสี่ สี่ไปห้าจนถึงขั้นสุดท้าย นะครับ เป็นลำดับขั้นลงไปนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับนักเรียนเห็นลูกศรด้านขวาไหม อ่า มีลูกศรย้อนกลับขึ้นไปทุกขั้นเลย หมายความว่าอะไรเอ่ย อ่าหมายความว่ามันสามารถวนกลับไปแก้ไขได้ถูกไหมถ้าเกิดมันยังไม่สมบูรณ์หรือยังไม่ถูกต้องนะครับอ่าเพราะฉะนั้นสมมุติเรานิยามเสร็จใช่ไหมเราไปวิเคราะห์ปรากฏมันไม่ชัดเจนอะ ไปนิยามใหม่ได้ไหมอ่าเพราะฉะนั้นก็จะมีลูกศรวกกลับขึ้นไป นะครับอ่ะทุกขั้นเลยสามารถวนกลับได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ หก ขั้นตอนของกระบวนการนำข้อมูลมาใช้แก้ปัญหานะครับอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จริงๆมันก็คลับคล้ายคลับคลากับกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แหละเนาะอ่าคล้ายกันนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำนิดนึงเนาะนิยาม วิเคราะห์ รวบรวม เตรียม ประมวลผลแล้วก็นำเสนอ นะครับอ่ะหกขั้นตอนเราไปดูรายละเอียดกันแต่ละทีละขั้นตอนกันนะครับ ขั้นที่หนึ่งเลยนะครับอ่าการนิยามปัญหา เนาะอันที่หนึ่งเนี้ยนะครับ การนิยามปัญหา นิยามปัญหาคืออะไร อ่าคือการที่เราเนี่ยครับจะต้อง อ่าไปลองดูในชีวิตประจำวันเราซิหรือว่าพบปัญหาอะไรนะครับ เอาสิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยครับมาตั้งเป็นประเด็นคำถาม นะครับอ่าเพราะฉะนั้นประเด็นคำถามอันนี้ครับเราต้องพยายาม ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องพยายามหาคำตอบของคำถามให้ได้ ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ตอนนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ เราหยิบมาเป็นคำถามที่เราสนใจซะ นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมุติในโรงเรียนนะครับในโรงเรียนนะมี ขยะมากมายเลยนะครับเราอยากรู้เหตุผลรู้ว่าทำไมคนถึงทำอย่างนู้นอย่างนี้ถึงขยะล้นนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราเลย เราเลย ตั้งเป็นคำถามที่เราสนใจว่ายังไงดีนะครับโรงเรียนมีขยะจำนวนมาก ถูกไหมถังขยะล้น แล้วก็มีการทิ้งขยะไม่เป็นที่ อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือปัญหา นะครับนี่คือปัญหาที่หนึ่งนะครับอ่ะหรือครับหรือหรืออีกคนนึงอาจจะสนใจทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเงี้ยเนาะอ่าอยากจะซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ขึ้นมา อ่าจะซื้อคอมพิวเตอร์ยังไงที่ไหนให้ ถูกที่สุด เนาะอ่าร้านมีเยอะแยะถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปทำการสำรวจสืบค้นมาว่า ว่าแต่ละร้านเนี่ยมี การขายคอมพิวเตอร์สเปคที่ต้องการเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างนะครับอ่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันคือคำถามที่เรากำลัง ต้องการหาคำตอบนะครับ